สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นราศีที่แปดของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับ ค่อนข้างเอาแต่ใจ และน่าหลงไหล ด้วยความที่ดาวพลูโตเป็นดาวประจำราศีนี้ คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและค่อนข้างสุดโต่ง คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์และสื่อสารตรงกับใจ พวกเขามีความตั้งใจจริงและแน่วแน่ และจะค้นคว้าจนกว่าจะพบความจริง ชาวราศีพิจิกเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่มักตระหนักถึงสถานการณ์อยู่เสมอ และมีลักษณะเป็นพวกเจ้าความคิดอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับ ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาจับไพ่ทำนายในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบพรอันใดให้กับท่านนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ไปอีกสามเดือนนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิป อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทำคลิปแบบนี้นั้นเป็นการทำแบบทั่วไปนะครับ ไม่ได้ทำดวงเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะครับ สาเหตุของการทำคลิปหลักๆก็คืออยากให้กำลังใจผู้คนนะครับที่ผ่านเข้ามาได้รับฟังนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับของไพ่ที่เปิดขึ้นมาแล้ว มาเช็คพลังงานของท่านกันก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใช่พลังงานของท่านก็ฟังต่อไปนะครับ พลังงานของท่านในช่วงนี้นะครับ ท่านคุ้นคิดหนักในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะครับ เหมือนมีแนวโน้มที่อยากจะเร่งสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับ สถานการณ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นี้ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะปวดหัวเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าจะเดินต่อยังไงดี แต่ในใจลึกๆก็ยังสู้อยู่นะครับ คือประมาณว่าอยากให้มันจบมันสิ้น อยากมีชีวิตใหม่ อยากเริ่มใหม่สักที นี่คือความคิดของท่านสำหรับพลังงานของคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าตรง ถ้าเกิดว่าใช่ มีบางส่วนที่ใช่ รับชมต่อไปนะครับ เอาละครับ พลังงานแรกที่ผุดขึ้นมาสำหรับท่านนะครับ ในท่านหลายๆคนนะครับ ช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะจบ กับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ ที่มันเลื้อรังอยู่มานานนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าท่านเจอปัญหาอะไรนะครับ มีแนวโน้มที่จะเคลียร์กันได้ ที่จะสิ้นสุดลง แล้วมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้าสำหรับเกี่ยวกับความรักนะ อาจจะจบกับคนปัจจุบันแล้วมีเขาเรียกว่าคนรักเก่าหรือเพื่อนฝูงเก่าๆติดต่อมาหานะครับทำให้ท่านนั้นได้หวนคิดเรื่องของวันวาน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ของท่านตอนนี้ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่กับใครอย่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับบางท่านนะครับที่ไม่ได้มีดวงเกี่ยวกับความรักนะครับ ท่านนั้นก็มีแนวโน้มที่จะได้ ดึงเรื่องเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าๆ ธุรกิจเก่าๆ ที่ท่านเคยทำแล้วเคยหยุดไว้สักพักหนึ่งนะครับ ได้กลับเอามาเขาเรียกว่ากลับมาทำใหม่ กลับมาปรับปรุงใหม่ เพื่อที่จะมีแนวโน้มฟื้นฟูในเรื่องของการเขาเรียกว่าหาเงินการทำมาค้าขายเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี และมันก็จะเกิดประโยชน์กับท่านอย่างมากนะครับ ขอให้ท่านมีความพยายามต่อไปนะครับ ความรู้ของท่านนี้ถือว่าเป็นความรู้เฉพาะตัวเลยก็ว่าได้ ขอให้ศึกษาเพิ่ม ขอให้พัฒนาเพิ่มนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะ แต่นี่คือเป็นพลังงานรวมๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันผุดขึ้นมาช่วงนี้มันเด่นมากก็คือ ในเรื่องของอาการคิดมากของท่านนะครับ เขาเรียกว่าคิดจนปวดหัวเลยก็ว่าได้ และก็นอนไม่หลับนี่โอ้โหปัญหาใหญ่เลยนะครับ ตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนนะครับ บางทีหลับแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงก็ตื่นแล้วนะครับ ท่านก็อาจจะมึนงงกับตัวเองว่าทำไมถึงหลับยากเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ มันคือสภาวะความเครียดของท่านเองนั่นแหละครับ ต้องรีบแก้ไขนะครับ ก่อนที่สุขภาพจะย่ำแย่นะครับ วิธีแก้ไข ก็ ต้องเข้าหาธรรมะสวดมนต์นะครับ ทำใจให้ผ่อนคลายนะครับ หรืออาจจะเรียนเขาเรียกว่าครูสมาธิฝึกสมาธิเรียนทางออนไลน์ก็ได้นะครับ สมัยนี้ YouTube มีเยอะแยะนะครับ เพื่อจะช่วยบรรเทาความเครียดตรงนี้นะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าพยายามเสพข่าวอะไรที่มันทำให้ใจหดหู่นะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นั้น ข่าวที่มันหดหู่ ข่าวที่มันสลดใจนั้นมีมากมายซะเหลือเกินนะครับ และท่านก็เข้าถึงข่าวเหล่านี้ได้ง่ายมาก ยิ่งเครียด ยิ่งวิตก ยิ่งเจอข่าว ก็ยิ่งวิตกเพิ่มเข้าไป จึงเป็นสาเหตุหลักของการนอนไม่หลับนะครับ คำแนะนำจากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ยังไงขอให้ท่านนะครับ ประคับประคองความรู้สึก ประคับประคองการใช้ชีวิตอยู่ณตอนนี้นะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ อีกไม่นานสถานการณ์ต่างๆ ก็จะเบาบางลงนะครับ แล้วท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเอง และต่อจากนี้อาจารย์ก็จะขอจับไพ่ขอสื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ท่านนับถืออยู่ว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไร ท่านอยากจะมอบพรอันใดให้กับตัวของคุณนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาล ขอไพ่จงเปิดมาในสิ่งที่ตรงกับท่านนะครับ เอาละครับทุกท่าน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไพ่พลังงานไพ่สื่อออกมาว่า ตัวท่านนั้นมีความเครียดมาก แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือ ท่านจะให้พร องค์ท่านจะให้พรตัวคุณนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน และก็เรื่องของความรักนะครับ ขึ้นมาชัดเจนมาก เหมือนว่าท่านนั้นในอดีตนะครับ จะเคยบนบานศาลกล่าวไว้แล้วด้วยนะ เคยบนไว้นานแล้วแหละ ท่านอาจจะลืมไปแล้ว แต่องค์องค์ท่านนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยัง คอยจังหวะ คอยดูเวลา คอยดูสถานการณ์ เขาเรียกว่าเมื่อบุญของท่านถึงพร้อมแล้วนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะจัดสรรมาให้ และในช่วงเวลาต่อจากนี้ มันถึงเวลาของท่านแล้วนะครับ ขอให้ท่านทำใจให้สบายนะครับ เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิต ท่านจะมีหนทาง จะมีลู่ทางในการสร้างรายได้นะครับ พรอันนี้ที่ท่านได้นี้ไม่ใช่พรที่จะทำให้ท่านรวยข้ามคืนนะครับ เช่น ถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ใช่นะครับ แต่กลับเป็นพรที่ท่านจะมีความ โชคดีในเรื่องของการทำงาน ความโชคดีในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ดังนั้นแล้วหากท่านใดนะได้ฟังคลิปนี้แล้ว อยู่เฉยๆไม่มีโอกาสที่จะได้รับพรนี้นะครับ จงเร่งมือขนขวายนะครับหาช่องทางในการทำมาหากินนะครับ เพื่อที่จะได้เปิดประตูรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านนะครับ แถม บางท่านอาจจะโชคดีคูณสองมีความโชคดีในเรื่องของความรักอีกด้วยนะครับอาจจะเจอกันอาจจะมาในรูปแบบของการติดต่องานการประสานงาน จากธุรกิจจากการงานที่ท่านได้ลงมือทำนั่นเองนะครับ เอาแล้วนะครับนี่ก็คือพลังงานไพ่ที่สื่อออกมานะครับฟังแล้วหัวใจคงพองโตขึ้นมานะครับ และสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็ต้องขอแนะนำทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้รับชมรับฟังคลิปนี้ในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับจงเร่งทำบุญจงเร่งสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับ หากเรามีบุญเยอะมีบารมีที่เยอะเราจะมีความสุขนะครับจะไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายเราได้นะครับ เชื่อไหมครับว่าคนที่ บุญยังมีอยู่เยอะก็คือคนที่มีความสุขนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของรวยมากจนมากนะครับคนรวยมากถ้าถ้ามุนบุญหมดนะครับก็มีความทุกข์ได้เช่นกันนะครับทุกข์นี้อาจจะมาจากหลายอย่างนะครับดังนั้นแล้วในช่วงเข้าพรรษานี้อย่าลืมนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับสวดมนต์ภาวนาทุกวันนะครับสวดบทไหนก็ได้นะครับก่อนนอนห้านาทีสิบนาทีทำสมาธิสัก สองถึงสาม นาทีอาจารย์เชื่อว่าถ้าท่านตั้งใจมันจะส่งผลเขาเรียกว่าให้ท่าน ในอนาคตนะครับได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆแน่นอนนะครับมันไม่ยากมันไม่ยากเกินความสามารถของท่านนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะหลังทำบุญเสร็จอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับวิญญาณเล่ร่อนเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดที่หลายๆคนนะครับนึกไม่ถึงนะครับ คือหลังจากทำบุญแล้วอุทิศให้ทุกอย่างแล้วอย่าลืมอุทิศบุญนั้นให้กับตัวท่านเองด้วยนะ ขอให้ตัวท่านมีความสุขมีแต่ความเจริญเราต้องพูดด้วยนะครับ และนี่ก็คือพลังงานไพ่ของวันนี้ที่อาจารย์จับขึ้นมานะครับหากท่านฟังแล้วรู้สึกว่าดีนะครับรู้สึกว่ามีประโยชน์รู้สึกว่าดีต่อใจน่าจะดีต่อใจกับอีกหลายๆคนที่ได้มีโอกาสรับรับฟังนะครับรบกวนท่านกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่จะได้เป็นบุญกุศลแก่ตัวท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้เข้ามารับฟังจากการแชร์ของท่านแล้วเขาฟังแล้วเขามีกำลังใจมันก็ช่วยเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนจากไปนะครับ อาจารย์ขออวยพรให้ท่านและครอบครัวนะครับ จงมีแต่ความสุข ขอให้สมหวังในสิ่งที่คิดเร็วๆนะครับ สวัสดีครับ